ก็บ้านผมเลี้ยงหมานะบ้านผมเลี้ยงน้องปอมสามตัวนะครับ ก็จะวุ่นวายวุ่นวายแล้วก็มีเสียงเห่าหน่อย แต่พอพอมาอยู่ที่ร้านเนี่ยเป็นแมว ก็จะ ไม่กวนเท่าไหร่นะมันไม่วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเหมือนหมาน้อยนะ ก็จะอยู่เงียบๆสงบสงบกันแต่ไอตัวที่ไม่ป่วยเนี่ย ชอบเรียกร้องความสนใจ อยู่ดีก็ร้องอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนเด็กๆที่บ้านเคยเลี้ยงแมว การที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับมันมีผลนะมันมีบุพกรรมต่อกันมานะ ไหนๆก็พูดเรื่องเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วเนาะ ก็ก็พูดเลยแล้วกัน เอ่อ คือการเลี้ยงหมาแมวในสมัยก่อนอย่างการเลี้ยงหมาในสมัยก่อนก็เราจะเลี้ยงเพื่อเฝ้าบ้านใช่ไหม เรื่องเฝ้าบ้านเวลามีคนแปลกหน้าเข้าบ้านมาหมาก็จะเห่าก่อนก็จะเฝ้าบ้าน ก็คือหมาหมาไทยบ้านเราเนี่ยในในสมัยก่อนก็จะถูกเลี้ยงเฝ้าบ้านนะนะ ก็จะถูกเลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้านเอ่ยเลี้ยงไว้หน้าบ้านเอ่ยอย่างเงี้ยก็ก็ให้เฝ้าบ้านนั่นแหละหนาวก็นอนนั่น ร้อนก็นอนนั่นยุงเยอะก็นอนนั่นนะนะในในสมัยก่อน แต่พอมาในสมัยนี้มันเปลี่ยนไปนะ ที่จริงเลี้ยงหมาเนี่ยหมาต้องรับใช้เรานะหมาต้องเฝ้าบ้านให้เรานะ แต่พอมาสมัยนี้แบบกลายเป็นเราเป็นทาสหมาซะงั้น <laughs> เราเป็นทาสหมาแมวซะงั้นเนี้ย เปลี่ยนกันนะ ก็คืออดีตชาติเนี่ยหมาจะต้องติดหนี้เรานะก็เลยมาใช้หนี้เราโดยการ มาเฝ้าบ้านให้เรามาทำงานให้เราแทน ก็นั่นแหละแต่พอมายุคนี้มันก็เปลี่ยนกันนะก็คือแบบ คนที่เป็นทาสหมาทาสแมวเนี่ยก็ สัตว์พวกเนี้ยเคยมีบุญคุณกับท่านนะท่านก็ไม่ต้องท่านก็ต้องไปตอบแทนเขาคืนนั่นแหละด้วยการเลี้ยงเขาอย่างดี มันจะกลับกันอะกลับกันเหมือนสมัยก่อนอะก็โลกโลกมันเปลี่ยนไปนะ กรรมกรรมมันก็เปลี่ยนไปนั่นแหละ บางทีเราก็นอนดูอยู่ นั่งนั่งดูหมาแมวนะเอ้ยมันมันสบายกว่าเราอีกเราเลี้ยงมันสบายสบายเราลำบากลำบากนะ ก็เป็นเป็นหนี้กรรมต่อกันที่ที่ต้องมามาชดใช้กัน อย่างผมก็มองเห็นนะมองเห็นอดีตชาติเหมือนกันนะนะ ในเรื่องของ หมาแมวเนี่ยหลายๆคนเคยถามว่า ถ้าถ้าหมาแมวตายไปเนี่ยเราเราจะได้เจอกันอีกไหมอย่างเงี้ย มันก็ต้องได้เจออย่างแน่นอนนะครับก็คือมันมันมีกรรมต่อต่อกันมานะ อย่าง อายุขัยของหมาแมวมันจะประมาณยี่สิบเนาะประมาณยี่สิบปีนะ พอพอมันตายไปเนี่ย หลังจากนั้นมันก็จะกลับมาเกิดใหม่นะมันจะเกิดเป็นหมาแมวเนี่ย อีก ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเกิดเป็นหมาแมวอยู่ประมาณเจ็ดชาตินะแล้วถึงจะมาเกิดเป็นคน มัน <laughs> จะออกประตูแล้ว จะต้องไปเปิดประตูให้ นะตอนนี้ออกไปจากห้องกันหมดแล้ว <laughs> เปิดประตูให้ออกไปมันก็จะมาเขี่ยเขี่ยประตู ก็มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อย่างผมอย่างเงี้ย ผมก็มองดูเป่าตุงนะ เป่าตุงหมาปอมผมอะตัวตัวผู้อะ มันก็เคยเป็น คนที่จงรักภักดีต่อผมนะ เป่าตุงนี่เป็นทหารทหารเก่า ทหารเก่าประจำตัวผม ก็คือ ประมาณว่าเป็นพวกข้างเจ้าอ่ะ คือแบบใครมาว่าเจ้านายตัวเองไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็คือแบบไปทำร้ายคนที่ที่ที่ เขาว่าให้เราครับ เป่าตุงจะเป็นจะเป็นแบบนั้นนะ ทหารในสมัยก่อนเป็นแบบนั้น ก็คือผมก็ให้เงินเดือนให้ข้าวให้อะไรไง พอมาตกชาตินี้ปุ๊บด้วยบุพกรรมของเขาที่ไปแบบ ไปทำร้ายคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องมาชดใช้เป็นเป็นหมา แล้วผมก็ต้องเลี้ยงเขา <laughs> เลี้ยงเขาให้ดีอย่างเงี้ย ก็คือเขาทำเพื่อเราไง เราก็ต้องตอบแทนเขา ก็ก็ทำเพื่อ เพื่อเรานั่นแหละ อย่างนิสัยของเป่าตุงเนี่ยก็จะ เป็นหมาเฝ้าบ้านนะ เป็นหมาปอมที่เฝ้าบ้านนะ ดูแลทุกคนในบ้านเลยนะ ก็คือแบบ ใครสอนมันไม่รู้ อยู่ดีมันก็เฝ้าบ้านเองนะ แล้วมันจะปกปกป้องผมนะ อย่างคนในบ้านอย่างแฟนผมอย่างลูกอย่างเงี้ย ถ้าแบบ มามาแรกๆเอามาใหม่ๆเนี่ย ถ้าถ้าเขาแบบเข้ามาแบบ ท่าทีที่แบบไม่เป็นมิตรอย่างเงี้ย เป่าตุงก็จะปกป้องผมนะ ก็จะเห่าเห่าเลย อย่างเงี้ย แล้วเป่าตุงเนี่ย ไวมากนะ เรื่องเรื่องกระแสจิตอย่างเงี้ย เวลามันมองหน้าผมอย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมเข้าบ้านใหม่ๆแบบอารมณ์เสียอย่างเงี้ย มันมองมาหน้าผมปุ๊บมันจะ วิ่งไปแอบเลยนะ มันก็รู้ว่าเราอารมณ์ดีหรือไม่ดี เออ แค่มองมันก็รับรู้ได้นะเป่าตุง ก็จะเป็นหมาที่ฉลาด ก็เฝ้าบ้านได้ ดูแลน้องได้อะไรประมาณนี้ก็จะเช็คว่าน้องหลับเป็นไงคนครบหรือยังเงี้ย เข้ามานอนในบ้านเงี้ยนะ ก็จะเป็นทหารเก่านะ ส่วนเป๋าตังนะ เป๋าตังที่ชอบเห่าอ่ะ เวลาไลฟ์ที่บ้านก็จะมีเสียงเห่า วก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  <laughs> หมาปอมนะ ปอม เมริเนียน เป๋าตังก็ จะว่าตรงๆก็เป็นเมียเก่าผมนั่นแหละ <laughs> เป็นเมียเก่าผมนะ คือดีทุกอย่างนะในในสมัยก่อน ในสมัยก่อนก็ดีดีทุกอย่างเลย แต่ตอน มีไม่ดีอยู่อย่างเดียวก็คือตอนที่เขาเอาแต่ใจอ่ะ ตอนที่เขาเอาแต่ใจเขาจะแบบ โวยวายทำนิสัยไม่ดีอารมณ์เสียอย่างเงี้ย แบบพูดพูดไม่เพราะพูดจาด่ากราดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเอาแต่ใจอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าเขาถ้าเขาแบบอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา ด้วยผลกรรมเนี่ยเขาก็เลยมาเกิดเป็นหมา <laughs> ประมาณนั้น ผมก็เล่าให้แฟนผมฟังนะแฟนผมคนปัจจุบันเนี่ย เนี่ยถ้าทำอะไรใช้อารมณ์อยู่นะ เดี๋ยวชาติหน้ามาเกิดเป็นเหมือนเป่าตังไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ก็ก็แซวแฟนผม ทุกอย่างมันมีผลนะมันมีผลมา มามาเกี่ยวเนื่องกันมานะสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงกันเนี่ยรักมากเนี่ยบางทีก็เป็น แฟนกันที่เคยแบบ อธิษฐาน อธิษฐานหากันว่าขอให้เจอกันดูแลกันเป็นสามีภรรยากันทุกภพทุกชาติเนี่ย หรือขอเป็นพ่อลูกกันทุกภพทุกชาติเนี่ย พอมาเกิดเป็นหมาปุ๊บมาเป็นเกิดเป็นหมาแมวปุ๊บก็ต้องดูแลเขา ดูแลเหมือนแฟนเหมือนพ่อแม่เหมือน คนรักอย่างเงี้ยนะ ก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ยหลายๆคนที่แบบ พอมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่ต้องการ คนรักเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องการแฟนไม่ต้องการอะไรอยู่กับสัตว์เลี้ยงก็มีความสุขแล้ว มันก็เป็นผลผลจากอดีตชาติทั้งนั้นนะ อย่างเป๋าตังตอนที่ผมได้มาแรกๆนะก็จะ ป่วย <laughs> ป่วยป่วยอย่างหนักเลย โอ้แบบผมนั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืนน่ะนั่งเฝ้าเป๋าตังยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ ประมาณเดือนกับอีกสองอาทิตย์อ่ะเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์จนหายดีอ่ะก็คือตอนนั้น นอนเฝ้าหมาเมียเมอไม่สนใจ <laughs> หมาป่วยก็เฝ้าหมายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ให้เมียนอนนอนกับลูก <laughs> ตอนนั้นหนักมากก็เอามันจนหายนะตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะหายหรอก ก็เอามาดูแลแบบอย่างดีเลย ผมก็รู้วิธีการดูแลอยู่ก็ก็เรียนมาเหมือนกัน มีใครสงสัยไหมมีคำถามเรื่องเรื่องสัตว์เลี้ยงไหมเคยมีคนถามเยอะนะ เรื่องเรื่อง หมาแมวเนี่ยทำไมถึงไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ก็คือแบบ อ่าไปเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะว่ามีกรรมนะมีกรรม เขาแบบใช้นิสัยส่วนตัวแบบ แบบแบบสัตว์อย่างเงี้ยก็ต้องได้ไปเกิดเป็นสัตว์นั่นแหละ หรือว่าเป็นหนี้นะคนที่เป็นหนี้แบบ แล้วไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินใช้เขาอะไรประมาณเนี้ย พอภพชาติต่อไปก็ต้องไปเกิดเป็น เป็นสัตว์พวกเนี้ยเฝ้าบ้านให้เขาอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดานะของสัตว์โลก ถ้าเรามองเห็นกรรมอ่ะมันก็จะวนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกนะ ถ้าสัตว์เลี้ยงท่านตายเงี้ยมันก็ไม่มีกรรมนะพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีกรรมอยู่แล้วก็คือมันเกิดมาเป็นสัตว์ มันเกิดมาเป็นสัตว์มันก็มีกรรมอยู่แล้วนั่นแหละก็คือเวลามันตายไปมันก็ ไปละไปเกิดภพใหม่ละมันไม่ได้รอเหมือนคนนะ มันไม่ต้องมารอแบบชั่งน้ำหนักบุญกับบาป อะไรมากกว่ากันอย่างเงี้ยก็คือคนที่เกิดเป็นเดรัจฉานเนี้ย ก็มีกรรมเป็นของของเขาอยู่แล้ว เมื่อหมดกรรมเขาก็เกิดมาเป็นคน <laughs> ถ้าเป็นคนเจอกันก็อาจจะช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันต่อไป ประมาณนั้นนะครับ ดูคำถามจาก YouTube